แอมเชื่อว่าหลายคนนะคะจะต้องเคยผ่านช่วงจุดมืดของชีวิตนะคะแอมเองก็เคยค่ะตอนก่อนหน้านี้เนาะแอมเคยถูกให้ออกจากงานแล้วแอมก็มองหางานที่สามารถทำที่บ้านได้นะคะจนได้มาเจอหนังสือที่ชื่อว่ารวยด้วย eBay ค่ะแอมก็เลยมองหาสินค้าใกล้ตัวมาขายนะคะตอนนั้นแอมขายเป็นกาแฟดำค่ะซึ่งในกาแฟดำเนี่ย1ลังมี20กล่องเนาะ ราคาสินค้ารวมค่าส่งนะคะรวมค่าธรรมเนียม eBay ค่าธรรมเนียม PayPal อยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทในตอนนั้นเนาะแอมก็ตั้งเอาไว้ว่าเอ้ยแค่เรามีเงินเดือนหรือรายได้ที่มากกว่าเงินเดือนตอนนั้นแอมได้เงินเดือนประมาณ 10,000 บาท ถ้าเรามีรายได้เราสามารถทำงานที่บ้านได้ดูแลลูกเท่านั้นก็พอแล้วแอมก็เลยตั้งกำไรไว้ที่แค่ 1,000 บาทค่ะนั่นหมายความว่าเวลาที่มีรายได้เข้ามา 10,000 บาทแอมจะได้กำไร 1,000 บาทซึ่งแอมมองว่าเฮ้ยมันโอเคมากเลยเดือนนึงเนี่ยขายได้อยู่ที่ประมาณ40ลังนะคะก็ได้กำไร 40,000 บาทแล้วเฮ้ยรู้สึกว่าชีวิตเรามันเริ่มโอเคแล้วค่ะทุกคนแต่ด้วยความไม่รู้ในเรื่องของภาษีค่ะทำให้ กำไรที่เราคิดว่าเราได้เดือนละ 40,000 บาทแล้วนะคะมันหายไปกับภาษีหมดเลยค่ะ ทุกคนทราบไหมคะเมื่อคุณมียอดขายถึง 1,800,000 บาท คุณจะต้องไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มกับทางสรรพากรค่ะ ซึ่งแอมไม่มีความรู้ในส่วนตรงนี้เลยนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งค่ะแอมได้รับจดหมายจากทางสรรพากรค่ะให้ไป พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของภาษีนะคะแล้วก็ทำให้แอมได้บทเรียนข้อแรกนะคะก็คือ แอมไม่ได้เก็บในเรื่องของเอกสารค่ะในกรณีที่เราขายของออนไลน์นะคะเขาจะให้เราสามารถหักค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริงในกรณีที่เรามีใบเสร็จหรือว่ามีต้นทุนของสินค้าแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เก็บใบเสร็จเอาไว้นะคะค่าใช้จ่ายจะเป็นแบบหักเหมา 60% ค่ะซึ่งอย่างของแอมที่แอมเล่าให้ฟังอ่ะในกรณีถ้าเกิดว่าหักตามความเป็นจริงในกรณีที่แอมเก็บใบเสร็จไว้อ่ะแอมจะหักเป็นกำไรอยู่ที่แค่ 10% แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราไม่ได้เก็บใบเสร็จเอาไว้ทำให้มันเป็นค่าใช้จ่ายหักเหมา 60% นั่นหมายความว่าเขาตีจากกำไรแอมคือ 40% หมายความว่าแอมจะต้องเสียภาษีมากกว่าความเป็นจริงนี่คือส่วนที่1ที่แอมทำพลาดไปค่ะแล้วก็ส่วนที่2นะคะแอมไม่ได้ไปยื่นขึ้นทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหลังจากที่เรามีรายได้ถึง 1,800,000 บาทแล้วนะคะตรงนี้ก็ทำให้มีในส่วนของค่าปรับค่าภาษีค่ะข้อที่3ค่ะแอมไม่ได้ยื่นภาษีเลยค่ะเพื่อนๆในกรณีที่เราขายของออนไลน์นะคะเราจะต้องยื่นภาษีปีหนึ่ง2ครั้งนะคะครั้งแรกเขาเรียกว่าภงด94ตรงนี้คือเราจะเอายอดขายตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนมิถุนายนนะคะมากรอกโดยจะต้องยื่นภายใน30กันยายนค่ะแล้วยื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นภงด90เป็นภาษีเต็มปี คือเอายอดขายรายได้ทั้งหมดตั้งแต่มกราจนถึงธันวานะคะ มาคำนวณแล้วก็ยื่นภายในมีนาคมของปีหน้านะคะ ซึ่งแอมไม่ได้ยื่นภาษีเลยนะคะ มันก็ทำให้ทางสรรพากรเขามีการปรับค่อนข้างเยอะค่ะและนี่แหละค่ะรายได้เดือนละ 40,000 บาทที่แอมภาคภูมิใจกลับหายไปในพริบตาหลังจากที่สรรพากรเขาเรียกค่าปรับภาษีย้อนหลังนะคะแอมก็เลยอยากที่จะออกมาทำคลิปนะคะ แชร์ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่แอมพลาดไปแอมไม่อยากให้เพื่อนๆหลายคนที่ตั้งใจทำงานหาเงินมาอย่างหนัก ขายของออนไลน์ไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพื่อที่เราจะมีกำไร แล้วเราไม่รู้ว่ากำไรตรงนั้นน่ะเราจะต้องมีการเสียภาษีหรือเราจะต้องมีการจัดเก็บเอกสารยังไง วางแผนยังไง ให้เสียภาษีน้อยที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีความสนใจในเรื่องของภาษี ก็สามารถที่จะกดติดตามช่อง PloyDigital ไว้ได้นะคะ